สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่เกม Animal Crossing นะคะ วันนี้แม่กลับมาเยี่ยมเกาะเก่าค่ะ อุ๊ย ดูทำไมแม่เป็นผมทรงนี้เนี่ย อุ๊ย โอ้โห ฝุ่นเต็มหัวเลยเห็นไหมคะเมื่อกี้เนี้ย คือแม่ไม่ได้มาเล่นเกาะนี้นานมาก แม่มัวแต่ไปพัฒนาเกาะใหม่นะคะ จนลืมเกาะเก่าของเราไปแล้ว แล้วทำไมผมแม่เป็นสีดำล่ะ ปกติผมแม่ปูเป้จะเป็นสีม่วงนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันค่ะ อุ๊ย ทุกคนเห็นไหม มีแมงสาบ แมงสาบ อยู่แถวเนี้ย นี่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  เหยียบไปแล้ว แมงสาบตายเลยกลายเป็นผีแมงสาบ ไม่ได้เล่นมานานนะคะ ขอเปลี่ยนทรงผมซะหน่อย แม่ขอเปลี่ยนตาดีกว่า สีเขียว อุ้ยทุกคนแมงสาบแล้วค่ะ นี่แน่ เขาบอกว่าตอนนี้นะคะ แม่จัดการแมงสาบหมดแล้วที่บ้านก็จะไม่มีแมงสาบแล้วนะ คือเราไม่ได้เข้ามาเล่นเกมนานนะคะ ก็เลยทำให้มีแมงสาบมาวิ่งยัวเยียกันอยู่ในบ้าน เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูเพื่อนๆเรากันดีกว่าไม่ได้มานานมากคิดถึงทุกคนมากๆเลย โอ้ยทาโกยากิ สวัสดีจ้า โอ้โห ทาโกยากิตกใจมากเลยนะคะ บอกว่าเราไม่ได้เจอกันนานมาก ไปอยู่ไหนมา อุ้ยคิดถึงจนร้องไห้เลยอะ โอ้ยซาบซึ้งซาบซึ้ง ไปค่ะ ดูสิว่าจะมีใครคิดถึงเราอีกหรือเปล่า โอ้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 มาฟี่ อุ๊ยนี่ก็ตกใจค่ะ บอกว่าไม่ได้เจอนานเลย ดีใจจังเลยนะ ดูสิว่าสวนดอกไม้สวนต้นไม้ของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ สวยงามเหมือนเดิม ทุกคน หญ้าขึ้นรกมากค่ะ คือพอเราไม่มานานๆนะคะ ดูสิ หญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยเนี่ย เก็บหญ้าจนเรียบหมดแล้วนะคะ โอ้โห ตรงนี้ก็เพียบ เดี๋ยววันนี้นะแม่จะ ทำให้เกาะของเรานะคะ เต็มไปด้วยหิมะค่ะ อุ้ย เก็บผิดเลย อุ้ยเจอโอลาฟค่ะ คิดถึงจังเลยอะ เอ้ามาทำหน้าสงสัยใส่แม่ทำไมเนี่ยแย่แล้วค่ะทุกคนโอลาฟจะมาขอออกจากเกาะตอนนี้อะไรเนี่ยแม่หายไปตั้งนานเพิ่งจะกลับมาก็จะมาขอออกไป ไม่ให้ไปหรอกอยู่ที่นี่ด้วยกันไปก่อนนะโอลาฟ ไม่ไปละค่ะโอลาฟก็จะยังอยู่กับเราต่อไปนะคะเย้ อุ๊ย ดูสิคะทุกคนลอรี่มายืนเต้นอยู่ตรงนี้อีกแล้วนะ โอ้โหตกใจหนักมากเลยค่ะ เขาบอกว่าเราไม่ได้เจอกัน1 เดือนได้เลยนะเนี่ย สวยขึ้นหรือเปล่าจ้าแม่ปูเป้ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่เห็นจะเปลี่ยนแปลงเลยทำไมเธอสวยขึ้นอย่างนี้ล่ะ ถูกแล้วล่ะลอรี่แม่ปูเป้สวยขึ้นทุกวันนั่นแหละ เยี่ยมเพื่อนๆกันมาได้พักหนึ่งแล้วนะคะ เรามาทำให้เกาะโคนันของเราเป็นเมืองหิมะกันเลยดีกว่า ว้าวหิมะตกแล้วค่ะหนาวขึ้นมาเลย ฮาชิวเอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าหนาวขนาดนี้ใส่ชุดนี้อยู่ไม่ได้ที่เกาะโคนันนะคะกลายเป็นหน้าหนาวไปแล้วหิมะตกนะเพราะว่าแม่ไปตั้งเวลาใหม่ค่ะให้เป็นวันที่1 กุมภาพันธ์ซึ่งในเกมก็จะอยู่ในช่วงฤดูหนาวค่ะ เสร็จเรียบร้อยอุ่นใช้ได้ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีเสื้อผ้าอะไรสวยๆให้เราช้อปปิ้งกันหรือเปล่าเพราะว่าในตู้เสื้อผ้าของแม่นะคะเสื้อผ้าชุดหน้าหนาวน้อยมากเลย ตัวนี้น่ารักจังเลยอะ เรียบร้อยค่ะซื้อชุดนี้เลยละกันเป็นสาวชุดม่วงไปเลย ทุกคนคะ แม่เจอก้อนหิมะค่ะอุ๊ยเตะได้ด้วยอะ มีอยู่2ก้อนนะคะมีตรงนี้อีกก้อนหนึ่งอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่ใช่ทางนั้น แล้วเราจะเตะทำอะไรกันล่ะ เตะไปเรื่อยๆก้อนก็จะใหญ่ขึ้นนะคะอ้าวตอนนี้กลายเป็นไม่ต้องเตะแล้วค่ะ กลายเป็นใช้มือหมุนๆไปได้ ดูสิว่าก้อนจะใหญ่ไปถึงไหนเนี่ย สองลูกนี้ใครจะใหญ่กว่ากัน โอ้โหลูกใหญ่มากๆค่ะตอนนี้ แล้วยังไงอ่ะจะหมุนไปถึงไหนอ่ะเอ้า อุ๊ย กลายเป็นตุ๊กตาหิมะค่ะ เขาบอกว่าดีใจที่รู้จักนะ ในที่สุดเราก็ได้เจอกัน เขาเกิดมาจากเกล็ดหิมะเป็นล้านๆเกล็ดนะคะ ทำฉันได้ดีมาก ตอนนี้ฉันเป็นสโนว์บอยแล้ว ฉันไม่ได้อยู่ตลอดไปนะ อ๋อ เดี๋ยวเขาต้องละลายแน่ๆเลยค่ะ ตอนนี้ที่ฉันยังอยู่เนี่ย เรามาสนุกกันดีกว่า ฉันว่ามีอย่างเดียวนะที่ฉันจะแชร์ให้เธอได้อะก็คือสูตรการ DIY อุ๊ย เขาจะให้สูตรทำเตียงหิมะแม่ค่ะ เย้ นอกจากสูตรทำเตียงหิมะแล้วนะคะ เขายังให้เกล็ดหิมะชิ้นใหญ่แม่มาด้วย มาแล้วนะคะ สูตรนะคะ สิ่งนี้นะคะคือเกล็ดหิมะชิ้นใหญ่ที่เขาให้มานะ แล้วเราต้องใช้เกล็ดหิมะชิ้นเล็ก10ชิ้น ซึ่งตอนนี้แม่มีอยู่แค่อันเดียวเอง เดี๋ยวเราจะต้องไปตามเก็บมาอีก9อันนะคะ แล้วแม่ก็จะทำเตียงหิมะได้ นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว กลับมาเอาลูกโป่งก่อน วิ่งทั่วเกาะมาสักพักแล้วนะคะ เพิ่งจะได้แค่4อันเองอะ อุ๊ย คุณฮิปโปเพื่อนเลิฟเป็นอะไรนะคะ ท่าทางเดินกลุ้มใจเชียว เอาขอโทษขอโทษ สวัสดีจ้า เบอร์ท่า เป็นอะไรไป ปัญหาของเพื่อนบ้านเรานะคะ มาบ่อยมากค่ะ ปัญหานี้ก็คือ ซื้อของมาซ้ำกับของเดิมที่มีอยู่ แล้วก็เอามาขายให้แม่นะคะ อันนี้เอาเสื้อแจ็คเก็ตมาขายในราคา 1,820 เบล โอเคค่ะ ซื้อก็ได้ บางทีนะคะ เพื่อนก็มาบอกว่าช่วงนี้ช็อตเงินมากเลย เลยขนของในบ้านมาขายช่วยซื้อหน่อยได้ไหม แม่ก็จะซื้อไว้นะคะ เพราะว่าเราก็จะต้องเป็นเพื่อนที่ดี คอยช่วยเหลือกันนะคะ โอ้โห น้องเต่าทั้ง3ตัว สบายดีไหมเนี่ย แม่ปูเป้ไม่ได้มาเกาะนี้ซะนานเลย พอเกาะของเราเต็มไปด้วยหิมะแล้วก็ดูน่ารักจังเลยนะคะ ดูสิ สวนดอกไม้ก็สวยขึ้นมากเลย สำหรับสวนผลไม้ของแม่นะคะ ก็มีหิมะปกคลุมทุกต้น อุ๊ย เจออีกแล้วอะ ไม่ทัน นี่เจออีกแล้ว ได้แล้วนะคะ เย้ ตอนนี้เราก็ได้เกล็ดหิมะครบ10แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเตียงน้ำแข็งกันเลยดีกว่า ทำเลย มาดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไง มีชื่อว่า Frozen Bed นะคะ ว้าว น่ารักจังเลย อุ๊ย เย็นเจี๊ยบ อุ๊ย เย็นเจี๊ยบ ไหนลองนอนซิว่าจะเย็นไหม โอ้โห นอนสบาย นอนแล้วหลับปุ๋ยเลยค่ะ เย้ เราทำเตียงน้ำแข็งสำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปว่าเราจะมีสูตรทำอะไรน่ารักน่ารักจากคุณตุ๊กตาหิมะอีก อย่าลืมติดตามภารกิจของแม่ปูเป้ในเกม Animal Crossing ครั้งต่อไปนะคะ วันนี้แม่ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ